สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่GangEarthV2 นะครับผมวันนี้ผมจะมา unbox นะครับผมของที่ผมได้มา ใน งาน เจ็ด ปี FC Online นะใครสงสัยว่าในกล่องนี้มีอะไรใช่ไหมเนี่ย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 เห็นไหมกล่องก็จะมีโลโก้ FC Online นะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมกล่องนี่คือกล่อง ใช่มันคือกล่องครับมีอะไรมั่งไปดูนะเปิดมากล่องมีครับผม นี่นะมันจะมีลายอยู่เห็นไหมเขาจะมีบอกว่าอะไรมั่งนี่มีนี่นี่นะครับ เปิดมาอีกมันจะมี พวกโลโก้นะครับผมสติกกงสติกเกอร์นะและที่แปะเสื้อแต่เนี้ยมันจะมีตอนนี้ผมแต่ผมใช้ไปแล้วนี่นะผมผมก็ได้มาใช้แล้วมันจะเป็นที่พวงกุญแจห้อยพวงกุญแจนะก็จะเป็นหนังแท้นะครับ หนังแท้ตีไปเจ็บหน้าเป็นอาวุธได้อย่างหนึ่งนะผมเวลาเจอใครเนี่ย สามารถตบได้แสบด้วยจริงบอกอ่ะโอเคครับผมไปดูของชิ้นถัดไปนะ ในชิ้นแรกนะครับผมเขาจะให้กล่องนี้มาอ่างงไหมข้างในมีอะไรมันจะมี number อยู่ number one นะครับผม number หนึ่งนะ เปิดออกมาไม่มีครับเพราะว่าผมแกะไปแล้ว ผมแกะไปแล้วนะครับผมมันมีมันเป็นอย่างนี้นะคือตัวเนี้ยผมมันนึกว่าเข็มขัดจริงนะ นึกว่าเข็มขัดแต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็นแม่เหล็กอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่เข็มขัดเพราะว่ามันไม่สามารถปรับระดับได้แต่มันคืออะไรใครรู้ช่วยบอกทีนะครับมันสามารถมันมีตรงเนี้ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะมันจะย่นๆเห็นไหม มันจะแข็งแข็งเลยมันจะล็อกไว้เลยนะ แต่เนี้ยปรับสายได้นะครับผมขึ้นลงนะครับ แต่ประเด็นคือถ้ามันรัดเป็นเข็มขัดมันต้องสุดกว่านี้แต่มันไม่สามารถสุดได้นะ สุดแล้วมันก็เอวผมยังคือต้องคนอ้วนๆจริงนะถึงจะปรับได้หรือยังไงไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์หรือเป็นที่เขาเรียกว่า คล้ายๆสายกระเป๋าป่ะ แบบคนที่ออกกำลังกายเล่นกีฬาอาจจะรู้แล้วกันผมไม่รู้อ่ะมันคืออะไรนะครับหรือเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นอย่างนี้ไหมใช่ป่ะแล้วแขวนกุญแจ นี่มันจะมีตัวล็อกด้วยเห็นไหมจะมีตัวล็อกอยู่ หรืออย่างนี้ป่ะกุญแจแล้วก็ออกไปวิ่ง หรือไหมใช่ไหมใครรู้ตอบกูหน่อยทีใช้ไม่เป็น ไม่ใช่ได้มาใช้ไม่เป็น แล้วก็สายสายแบบห้อยๆอะไรเงี้ยต่างๆมีห่วงด้วยอ่ะหรือเป็นสายกระเป๋าใช่ไหมไม่รู้ว่ะใครรู้พิมพ์คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะ มากล่องนี้อ่ากล่องนี้จะเป็นเบอร์สองนะครับเบอร์สองใช่ฟังไม่ผิดเบอร์สองนะเปิดมาเป็นอะไร นี่ มันคือหมวกครับ มันคือหมวกที่ปักโดย FC Online นะปักดีอยู่นะหมวกดีอยู่เป็นหมวกของ Nike นะครับผมนะก็ผลิตที่ไหนน่าจะเกาหลีป่ะใครรู้ตอบทีนะใครสนใจก็ได้นะผมเป็นไซส์ เอ็ม แอล นะ Nike ของแท้ป่ะใครแท้แท้หรือไม่แท้ช่วยบอกด้วยได้มาจากกล่อง มีปัก Nike นะของ Nike เลยก็อย่างดีอ่ะผ้าอย่างดีใครชอบหมวกใครเล่นหมวกก็พิมพ์มาเข้ามานะอยากได้ก็พิมพ์เข้ามานะว่าเท่าไหร่ปล่อย สุดท้ายนะครับ จะเป็นกล่องใหญ่ที่สุด number three นะ เปิดมาไม่เจออะไรครับ เพราะว่าผมเอาไปใช้แล้ว ใช่ ฟังไม่ผิดผมเอาไปใช้แล้ว ของสิ่งนี้คือกระเป๋าครับอ่ากระเป๋า ของ Nike นะครับผมผ้าล่ม เป็นผ้าล่มนะครับผมนะ สบายนะ แต่นี่เหมือนเขาแกะไปปักกระปักโลโก้จะสกรีนด้วยโลโก้ FC Online นะ เห็นไหม อ่าก็ชิ้นใหญ่อยู่นะครับผมมัน มันน่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้านะใช่ป่ะ แต่ผมไม่ได้ใส่รองเท้าหรอก ผมไปใส่เสื้อผ้าได้ท่องเที่ยวได้นะครับ แบกได้นะครับ มาเป็นของ Nike ถือว่าได้ดีนะ gift set นี้ก็มูลค่าเกือบเท่าไหร่ไม่รู้อะ หมวกก็ตีไปครับเท่าไหร่พันหนึ่งหมวกผมไม่รู้ราคาหมวกนะ ตีไปพันหนึ่งกันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะกระเป๋ากระเป๋าน่าจะประมาณสองพันมั้ง สามพันแล้ว แล้วก็ไอสายคาดนี้ สายคาดอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่บอกด้วยนั่นแหละเท่าไหร่ไม่รู้ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณสามพันนิดๆหรือสี่พันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมของไว้ทำอะไรไอชิ้นเนี้ยบอกด้วย